สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยหรือว่าเคยมีประสบการณ์กับตัวเองนะคะ เรื่องของจินตนาการทางเพศ หรือที่เรียกว่า sexual fantasy นะคะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยพบว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความหลากหลายแบบไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะว่า มีรูปแบบไหนที่พบบ่อยๆ บ้าง แล้วก็ทำไมจินตนาการพวกนี้ถึงเป็นส่วนสำคัญกับประสบการณ์ทางเพศของเราค่ะ
ใช่เลยครับ คือจินตนาการพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบว่าโรงหนังส่วนตัวในหัวเราเลยนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมากๆ ให้เราได้เข้าไปสำรวจความปรารถนาลึกๆ ความตื่นเต้น หรือว่าความอยากรู้อยากลองอะไรต่างๆ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องลงมือทำจริง ๆ ก็ได้ครับ แล้วข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ก็ชี้ตรงกันว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการมีสุขภาวะทางเพศที่ดีด้วยซ้ำไปครับ
อืม งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกๆที่ข้อมูลบอกว่าพบบ่อยมาก ก็คือจินตนาการถึงคนดังหรือว่าไอดอลค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมความชื่นชมที่เรามีต่อภาพลักษณ์ของเขา กับความปรารถนาส่วนตัวของเราแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการดึงเอาเสน่ห์หรืออาจจะเป็นคุณสมบัติบางอย่างที่เราเห็นในตัวตนสาธารณะของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามาสร้างเป็นเรื่องราวในจินตนาการของเราเองอีกแบบที่ใกล้ตัวเข้ามาหน่อย ก็คือจินตนาการถึงแฟนเก่าครับ
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ
ครับ ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆก็คือ มันไม่ได้แปลว่าเราอยากจะกลับไปคืนดีกับเขาเสมอไปนะครับ แต่อาจจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกคุ้นเคย ความทรงจำบางอย่างที่มันยังติดอยู่ในใจ หรือบางทีก็เหมือนเข้าไปเติมเต็ม หรืออาจจะแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตผ่านจินตนาการของเราเองครับ
เรื่องอำนาจล่ะคะ เห็นว่ามีทั้งแบบยอมเป็นฝ่ายถูกควบคุมหรือ submission ที่เราจินตนาการว่าเราปล่อยให้อีกฝ่ายนำหรือควบคุมสถานการณ์ไปเลย อาจจะมีการยอมทำตามคำสั่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการได้ปลดปล่อยความเครียดหรือความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คือการยอมจำนนในจินตนาการเนี่ย มันสามารถให้ความรู้สึกผ่อนคลายได้นะครับ เหมือนกับเราไม่ต้องตัดสินใจอะไรตลอดเวลาเหมือนในชีวิตจริงไงครับ แล้วก็ในทางกลับกันเลยนะ การเป็นผู้ควบคุมหรือ dominance เนี่ย ก็เป็นอีกขั้วที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน คือการจินตนาการว่าเราเป็นฝ่ายกุมอำนาจ คุมเกม คุมทุกอย่าง ซึ่งอันนี้มันให้ความรู้สึกถึงพลัง ความมั่นใจ แล้วก็การได้แสดงอำนาจในพื้นที่ที่มันปลอดภัยครับ
อืม ทั้งสองแบบนี้ก็เหมือนเป็นการสำรวจมิติเรื่องอำนาจ ความไว้วางใจในรูปแบบที่ต่างกันไปเลยนะคะ
ครับผมมันเหมือนการสำรวจสิ่งที่เราเรียกว่าแผนที่ทางเพศหรือ sex map ของตัวเองนั่นแหละครับ ซึ่งก็คือรูปแบบความปรารถนาส่วนตัวของเรา ขอบเขตหรือว่าอะไรที่มันกระตุ้นเราเป็นพิเศษ
จินตนาการมันช่วยให้เราเข้าใจแผนที่นี้ได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรในโลกจริง และบางทีก็ทำให้ค้นพบแง่มุมใหม่ๆของตัวเองด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ ยังมีรูปแบบอื่น ๆ อีกนะคะ ที่ข้อมูลพูดถึง อย่างเช่น การมีเซ็กส์ในที่สาธารณะหรือที่เสี่ยงๆ อันนี้ข้อมูลบอกว่าความตื่นเต้นหลัก ๆ เลย มาจากความรู้สึกท้าทาย ความกลัวว่าจะถูกจับได้ หรือการทำอะไรที่มันนอกกรอบมาก
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับการหลีกหนีจากความจำเจในชีวิตประจำวัน คล้ายๆกับอีกแบบคือการสวมบทบาทสมมุติหรือ role playing ที่เราสมมุติตัวเองเป็นคนอื่นไปเลย เช่น เป็นหมอกับคนไข้ หรืออาจจะเป็นเจ้านายกับลูกน้องอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
การได้สวมบทบาทเนี่ยมันทำให้เราหลุดออกจากตัวตนเดิมๆ ลดความเขินอาย แล้วก็สร้างความรู้สึกแปลกใหม่ขึ้นมาได้
จริงค่ะ แล้วก็มีแบบที่ถูกพูดถึงบ่อยเหมือนกัน คือการมีเซ็กส์แบบกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น threesome หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้มันอาจจะเกี่ยวกับความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นจุดสนใจ หรือบางทีก็เกี่ยวกับการที่เราได้เห็นคู่ของเรามีความสุขกับคนอื่น ซึ่งอันนี้ดูจะเป็นการสำรวจมิติเรื่องความสัมพันธ์ ความหึงหวง ในรูปแบบที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ครับ ซับซ้อนทีเดียว แล้วก็ยังมีการมีเซ็กส์กับคนแปลกหน้า อันนี้จะเน้นไปที่ความเร่าร้อนแบบปุ๊บปั๊บ ไร้ข้อผูกมัด จบลงในครั้งเดียวเลย คือไม่ต้องกังวลเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาว เป็นการสำรวจความต้องการแบบณ moment นั้นจริง
อืม แล้วก็มีเรื่องการเฝ้ามองหรือ voyeurism คือตื่นเต้นจากการแอบดูคนอื่นมีเซ็กส์ กับอีกด้านคือการถูกเฝ้ามอง exhibitionism ที่ตื่นเต้นเมื่อจินตนาการว่ามีคนแอบดูเราอยู่ ทั้งสองอย่างนี้ดูเหมือนจะเล่นกับขอบเขตของความเป็นส่วนตัว แล้วก็การเปิดเผยตัวเองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ จะเห็นว่าหลาย ๆ แบบที่คุยกันมาเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการท้าทายขอบเขต การทำลายกฎเกณฑ์ หรือว่าการได้สัมผัสความรู้สึกต้องห้าม แต่ทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของจินตนาการนะครับ ซึ่งมันช่วยเพิ่มสีสันและความตื่นเต้นทางอารมณ์ได้ดีทีเดียว
ค่ะ มีอีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ คือเรื่องการถูกบังคับ หรือฝืนใจเล็กน้อยที่เรียกว่า forced fantasy อันนี้ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเน้นย้ำชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะว่า จินตนาการแบบนี้ไม่ได้เท่ากับความต้องการถูกทำร้าย หรือว่าความยินยอมให้เกิดการล่วงละเมิดในชีวิตจริงเลยนะคะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก
แต่มันเป็นเรื่องของความตื่นเต้นจากการสูญเสียการควบคุม แต่ต้องอยู่ในบริบทที่ปลอดภัยของจินตนาการเท่านั้น อาจจะเป็นความรู้สึกว่าถูกปรารถนาอย่างรุนแรงมาก ๆ อะไรแบบนั้นค่ะ
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ การแยกแยะระหว่างโลกจินตนาการกับความเป็นจริงเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ข้อมูลต่างๆ ชี้ตรงกันว่าจินตนาการจะเริ่มเป็นสัญญาณที่อาจจะน่ากังวลก็ต่อเมื่อ 1 คือมันกลายเป็นความหมกมุ่น จนรบกวนชีวิตประจำวันของเรา 2 คือมันทำให้เกิดความสับสน แยกแยะความจริงกับจินตนาการไม่ได้ หรือที่สำคัญที่สุดเลย คือมันเกี่ยวข้องกับการคิดที่จะไปทำร้ายผู้อื่นที่ไม่ยินยอม แล้วก็มีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง อันนี้คือเส้นที่ต้องระวังครับ
เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันมาวันนี้เนี่ย จินตนาการทางเพศเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ เป็นเรื่องส่วนตัว แล้วก็มีความหลากหลายแบบสุดๆ ไปเลย มันเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยในหัวเราจริง ๆ นะคะสำหรับการสำรวจความปรารถนา หรือความเป็นไปได้ต่างๆ ค่ะ
ใช่ครับ จินตนาการพวกนี้มันซับซ้อนแล้วก็สะท้อนตัวตนที่หลากหลายของเราได้ มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี และที่สำคัญคือ มันไม่ได้แปลว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงเสมอไปนะครับ การเรียนรู้ที่จะยอมรับแล้วก็เข้าใจจินตนาการของตัวเองเนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ของการมีสุขภาวะทางเพศที่ดีและสมบูรณ์ อาจจะลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะครับว่า จินตนาการของเรามันเคยเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา หรือว่าประสบการณ์ชีวิตที่ต่างกันไปบ้างหรือเปล่า การทำความเข้าใจตัวเองในแง่มุมนี้ บางทีอาจจะนำไปสู่การค้นพบเกี่ยวกับตัวเองที่ลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะครับ